ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้
หก แฟนใหม่คนดังเข้ากับลูกๆได้ดีดูสนิทสนมแต่ละคนน่ารักอบอุ่นมากแสนดีเป็นที่หนึ่งนี่สินะคำว่าถูกที่ถูกเวลามันเป็นแบบนี้นี่เองค่ะคนที่หกหมอบุ๊กหวานใจสุดหล่อพรีเมียมของขนมนอกจากจะเอาใจใส่ขนมเป็นอย่างดีแล้วเขายังดูแลน้องตั้งใจและเติมเต็มได้ดีไม่แพ้กันอย่างช็อตนี้ที่ไม่ว่าหมอบุ๊กจะทำอะไรอยู่ก็ตามในมือของเขาก็จะถือพัดลมให้เสี่ยเต็มอยู่ตลอดหรือเวลาไปเที่ยวหมอบุ๊กเขาก็จะขออาสาอุ้มลูกๆของมีหนมอยู่เสมอจนเจ๊กับเสี่ยเขาติดหมอบุ๊กแจ้นาทีนี้คนที่โชคดีเป็นที่สุดก็คือมีหนมนี่แหละค่ะที่หมอบุ๊กเขารักและแสนดีกับเธอและลูกๆได้ดีมากคนที่ห้าเนปจูนสาวสวยหน้าเก๋พ่วงแฟนละอ่อนของดีเจเพชรจ้าคู่นี้ความหวานมาแรงแซงทางโค้งมากทำเอาดีเจเพชรจ้าของเราหน้าตาสดใสเหมือนอายุลดลงไปเป็นสิบปีเวลาทั้งสองอยู่ด้วยกันแต่ถึงจะรักเอ่ยเตยหอมกันมากแค่ไหนเพชรจ้าก็ยังให้ไทก้าเป็นที่หนึ่งอยู่ดีเห็นได้จากที่เขามักจะพาเนปจูนมาอยู่กับลูกชายบ่อยๆทำให้ทั้งสองสนิทสีปึกกันได้จนไทก้ากล้าเล่นกล้าซนกับพี่เนปจูนแล้วโมเมนต์ทั้งสามอยู่ด้วยกันคือเหมือนเพชรจ้าเขาเลี้ยงลูกสองคนเลยงานนี้น่าเอ็นดูเฮียเขานะคะ คนที่สี่บ๊อบบี้หนุ่มสุดหล่อทายาทหมื่นล้านแฟนใหม่นิวเคลียร์ที่เธอกล้าพูดได้เลยว่าผู้ชายคนนี้เหมือนพระเจ้าส่งมาเพราะนอกจากเขาจะเป็นคนรักที่ทำให้เธอสบายใจสุดๆแล้วบ๊อบบี้ก็ยังคอยเป็นเหมือนคนที่ขัดเกลาน้องไทก้าที่เขากล้าพูดกล้าสอนไทก้าเวลาไปเที่ยวด้วยกันบ๊อบบี้เป็นคนไม่ติดโซเชียลเขาจึงเอาใจใส่ลูกเธออย่างเต็มที่ทำให้ไทก้ามีความสุขอีกอย่างเขาไม่เคยดึงเวลาสองแม่ลูกออกจากกันเลยแต่จะเข้ามามีส่วนร่วมด้วยกันทุกครั้งด้านไทก้าก็เคารพและอ่อนโยนกับบ๊อบบี้ไม่ต่างกันเลยค่ะ คนที่สามมายสาวหมวยสวยฮอตของสงกรานต์คู่นี้เหมือนคู่แท้ที่หากันเจอจนทำให้ทุกอย่างลงตัวความสดใสของมายทำให้พี่สงกรานต์ของเราดูละอ่อนขึ้นทันตาแถมความ friendly ยิ้มเก่งของเธอก็ยังเผื่อแผ่ไปถึงน้องปีใหม่ที่คุณพ่อจับสองสาวมาอยู่ด้วยกันก็เข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยเพราะมีของชอบที่เหมือนกันแต่ต้องใจฟูอีกครั้งกับโมเมนต์ล่าสุดที่ทั้งสามพากันไปทานข้าวแล้วช่วยกันรีวิวอาหารก็น่ารักเกินต้านน้องปีใหม่กับน้ำมายพูดเก่งพูดแข่งกันไม่หยุดจนคุณลุงส่งเขาตามไม่ทันแล้วค่ะคนที่สองน้องน้ำหวานใจคนใหม่ของครูเต้ยน่ารักมากยิ้มทีคือสามารถทำให้หนุ่มๆลุ่มหลงได้เลยแต่คนที่เขินเป็นที่สุดก็คงเป็นครูเต้ยของเรานี่แหละค่ะอยู่ด้วยกันทีไรคือมุ้งมิ้งตลอดจนอยากบอกวาสนาครูเต้ยขั้นสุดแต่ถึงทั้งสองจะเปิดตัวคบกันได้ไม่นานครูเต้ยก็พาน้องน้ำมาเล่นกับใจใจแล้วงานนี้เจ๊ของเราโดนความดีของพี่น้ำตกไปเต็มๆน้องก็ติดคนสวยไปเลยสิคะอีกหน่อยคงได้เห็นโมเมนต์อบอุ่นแบบนี้มาเรื่อยๆอีกเป็นแน่ค่ะ คนที่หนึ่งหนุ่มหวานใจคนใหม่ของคุณแม่สุดแซ่บอุ้มลักขณาที่ตอนนี้จะยังเป็นปริศนาแต่อุ้มก็ได้เล่าว่าปลูกต้นรักกันมาเกือบปีแล้วพามาเจอลูกสาวอย่างน้องดิสนีย์อยู่บ่อยๆและทั้งสองก็เข้ากันได้เป็นอย่างดีน้องดิสนีย์ confirm เองที่ถึงแม้พ่อหนุ่มคนนี้เขาจะมาให้เห็นแค่หลังบ้างแขนบ้างแต่ก็รับรู้ถึงความดีแถมนิวเคลียร์ยังการันตีอีกว่าแฟนใหม่ของอุ้มคนนี้เป็นตัวท็อปทำเอาแฟนๆแห่ลุ้นอยากเห็นหน้าชัดๆหวานใจของแม่อุ้มจะแย่แล้วค่ะ